เฮียดูดิฟ
เฮ้ยเอาแน่เว้ย
แจ็คก็เห็นรถดิฟอ่ะเมื่อกี้แม่งดิฟไปแม่งปาดกันอะผมว่าแสบเลย รถดิฟรถดิฟไม่รู้อ่อนดิฟ
เราอยู่ห่างๆเราอยู่ห่าง
นี่แค่นี้ก็พอเนี่ย บอกได้เป็นคนตีนแม่งเอาไม่อยู่หนีไม่ออกหรอก
ตาย
ได้ลอกมานะมึงอย่าไปกวนนิ่งรถบัสในรถบัสนะ จะหนีมันต้องมี108อ่ะ106 107หนีออก
ๆอ้าวไอ้นี่บังเลย
บวกแล้ว
เฮีย ลูดลูดลูด
ไม่เดี๋ยวรถกระบะว่าคนตีนมาในนี่ไอ้เนี้ย
ว่าไอ้เก่งเมื่อกี้แม่งผวาว่ะ
เฮ้ยเอานะเว้ย ถ้าขึ้นได้แม่งปาดหน้าแน่เลยวะ
เจอแน่ขึ้นแล้ว ลูดลูด
สิบล้อแม่งไม่ยอมจริงอ่ะ
ไม่กวนตีนไหนมันก็ไม่มีอะไรนะเปิดไฟให้นะ และไอ้แพ็ค เล่นแท็บเล็ตด้วย เอาแล้วทางโล่งแล้ว โอ้120มันห่วงทางเลยว่ะ ช่วงนี้อาจจะมีทางหลวง ทางหลวงไม่กลัวแล้วอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
ปาดบ้างไหม
เฮ้ย เอาแค่คู่หน้าพอพี่ เอาดิสิบล้ออย่ายอมนี่
ยอมเลยมีทางหลวงแน่เลยอย่างเงี้ย ถ้ามีทางหลวงนี่ต้องเนี่ยมีทางหลวงนี่นะ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นแล้วเล่นเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
แล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ว บอกนี่เป็นคนตีนมัน
ไม่เอาแล้วเหรอ
กลัวดิ เอาเว้ย
เออเอาเว้ยเอาเว้ย ทะเบียนสิบล้อทะเบียนอะไรวะ
ผมเมื่อกี้แม่งหักไม่โดนเอาแล้วดิฟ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 
เฮ้ย เราอยู่แค่นี้พอพี่เราอยู่แค่นี้พอ
พอแล้วแค่นี้แหละ
สายรอเลยแบบ
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
เอาดิเฮียดิแม่งดิฟ
แม่งทำจริงว่ะ
ก็บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน
เอ้ยคันนู้นจะสวยนะคันนู้นจะสวยมีคนนะ
จอ
ซ้ายซ้าย
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิ ดิฟดิฟไอ้เหี้ยรถตู้รถตู้
แม่งสายรอเลยอะ
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
กลัว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย คนไม่เอาจริงไอ้เหี้ยคันนี้ไม่เอาจริงว่ะ
ของจริงอ่ะ
ไม่สั่นเลย
มาเลย
เอาดิ
ซ้าย ไม่ยิงหรือเปล่าว่าไอ้ ขอทางเหรอฮะ ยิงก็ เออ
ขึ้นไม่ได้ด้วยขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ด้วยมึง
เอาดิ ตามมึงเดียวอะกูดูมึงเดียวอะ
แล้วสาย
ถ้าแม่งหยุดนะแม่งต่อยกันแน่เลยพี่หยุดตามแม่งเลยนะ
ไอ้รออะรอพอขึ้นคันผ่านเลย
กูดูมึงเดียว
แม่งกันแน่จริงว่ะ10 ล้อดูดิ
ของจริงอ่ะอย่าแล้วอย่าไปกวนตีนมัน ใช่ด้วยแม่งรถเปล่าด้วยอ่ะ
เออรถไม่หนัก
แต่แม่งขับฝีมือจริงนะ10 ล้อเนี่ยเอาละเว้ยได้จังหวะด้วยพี่เต่า
จะขึ้นจะขึ้นไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ลงไปเลยสัต
ไปด้วย
ว์ลงไปเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
เออเฮียผ่าน
โหแล้วไปเลยอ่ะ ตามทะเบียน
ตามทะเบียนตามทะเบียน
ลงไปเลย